สวัสดีครับเซเรียอากำลังเข้มข้นเลยทีเดียวนะครับ การลุ้นสกูเตโต้กลับมาเปิดกว้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่บรรดาทีมในกลุ่มนำทั้งเอซีมิลานแล้วก็อินเตอร์มิลานสะดุดกันไปนะครับ วันนี้เป็นคิวของนาโปลีที่จะลงสนามบ้างนะครับ พวกเขาจะบุกไปเยือนลาซิโอที่สตาดิโอโอลิมปิโกนะครับ ไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนนะครับ เจ้าถิ่นลาซิโอเกมนี้ก็ มีตัวเจ็บลงสนามไม่ได้ครับ ทั้งฟรานเชสโกอาชาบี โมเดลลาซารีแล้วก็เปโดนะครับ แต่ว่าข่าวดีก็คือลูคัสเลวากับหลุยส์เอเบโตครับพ้นโทษแบนกลับมานะครับ เกมนี้อินซีฟ้าขาวครับมาในระบบการเล่น สี่ สาม สาม ครับ ผู้รักษาประตูก็เป็นโทมัสตาโคชานะครับ แนวรับมีหลุยส์เฟลิเป้ครับ จับคู่เซนแบ็กกับปาทริกครับ แบ็กขวาก็เป็นเอซิดฮีไซครับ ได้เจอกับต้นสังกัดเก่าด้วยนะครับ ฝั่งซ้ายเป็นอดัมมาลูซิชครับ แดนกลางเดนิโลคาตารีครับ น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก่อนนะครับ ยืนกับ เซอร์เกย์มุลินโควิชซาวิชแล้วก็หลุยส์อัลเบโตครับ แนวรุก ชิโรอิมโมบิเล่ครับ น่าจะผ่านความฟิตธรรมดาครับ ลงเป็นตัวจริงยืนตำแหน่งหน้าเป้านะครับ แล้วก็ริมเส้นก็เป็นฟิลิเป้เดนสันกับ มาเตซักคายี่นะครับผม ทั้งฝั่งของนาโปลีเกมนี้ก็มีตัวเจ็บไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ทั้งเออร์วินโลซาโน่นะครับผมอองเดออกิซ่า มาเตโอโปลิตาโน่ครับสตานสตานิสลาฟโลวัตกาพวกนี้นี่ลงสนามไม่ได้นะครับ เกมนี้ทีมอัสลาครับมาในระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ระบบเก่งของพวกเขานะครับ ผู้รักษาประตูก็เป็นดาวิดออสปิน่าครับ แนวรับมีอาเมียร์รามานี่ยืนเซนเตอร์แบ็กคู่กับคาริดูคูลิบารีครับ แบ็กขวาก็เป็นโจนี่ดิลอนโซครับ หายเจ็บกลับมานะครับ ฝั่งซ้ายก็เป็นมาริโอลุย ด้านกลางจะใช้ดิโก้เดเม่ครับ ยืนกับฟาเบียนลูอิส แล้วก็แนวรุกมีเอลิฟเอลมาส ปีโตสลินสกี้ แล้วก็เลโซเอสเยครับทำเกมอยู่ข้างหลัง ทางด้านของวิกตอร์เอสมิเฮนนะครับผม เกมนี้ต้องบอกว่าสำคัญสำหรับทั้งสองทีมครับ ตอนนี้ นาโปลีนะหลังอยู่อันดับสามของตารางครับ ถ้าเกิดพวกเขาชนะเกมนี้จะทำแต้มขึ้นไปเท่ากับเอซีมิลานทีมจ่าฝูงนะครับผม แต่ว่าลาซิโอพวกเขาก็ต้องการแต้มเช่นกันครับ ตอนนี้รั้งอยู่อันดับหกของตาราง ต้องการแต้มเพื่อที่จะไล่ล่าโควต้ายุโรปนะครับ แต่ว่าผลงานในช่วงหลังของทั้งสองทีมก็ต้องบอกว่า drop ลงไปเหมือนกันนะครับลาซิโอเกมล่าสุด พวกเขาเจอกับปอร์โต้นะในยูโรปาลีกเมื่อกลางสัปดาห์ครับเล่นในบ้านแล้วก็เสมอสองต่อสองตกรอบไปที่เรียบร้อยครับ ส่วนในลีกเกมล่าสุดบุกไปเยือนอูดิเซ่แล้วก็เสมอกับอามาครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งขณะที่ลาซิโอช่วงหลังก็ไม่ค่อยดีครับเกมล่าสุดนี่เล่นในบ้านแล้วก็แพ้บาร์เซโลนาไปสองประตูต่อสี่ครับเป็นเกมยูโรปาลีกเช่นกันแล้วก็ตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อย ส่วนในลีกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับไปเยือนกายารีแล้วก็เสมอกับอามาครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เจอกันในนัดแรกฤดูกาลนี้ครับที่บ้านของนาโปลีปรากฏว่านาโปลีถล่มไปยับเลยนะครับสี่ประตูต่อศูนย์แต่ว่าเจอกันฤดูกาลก่อนที่สนามแห่งนี้ครับที่โรมเป็นลาซิโอนะที่เอาชนะไปสองประตูต่อศูนย์ โดยรวมครับสถิติการเจอกันต้องบอกว่าบ้านใครบ้านมันนะเล่นที่บ้านของนาโปลีนาโปลีก็ดีกว่าเล่นที่บ้านของลาซิโอลาซิโอก็ดีกว่าเกมนี้กลับมาเล่นที่บ้านของลาซิโอบ้าง แล้วก็โดยรวมแล้วผมมองว่าพวกเขาไม่ได้เป็นรองเลยนะศักยภาพทีมถือว่าโอเคเลยทีเดียวมีอุตราอย่างอิโบเบเล่หลุยส์อัลเบโตแล้วก็เซอร์เกย์มิลินคูซาวิชครับผมมองว่าสู้ได้นะ โดยเฉพาะการที่ทั้งสองทีมเพิ่งผ่านเกมกลางสัปดาห์มาด้วยนะถ้าเกิดช่วงท้ายเนี่ยผมว่าอาจจะ มองว่าอาจจะเร่งไม่ขึ้นกันด้วยกันทั้งคู่นะครับ จึงเชื่อว่าเกมเนี้ยลาซิโอจะไม่แพ้นะครับผม และกลับมาใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ